สวัสดีครับคุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบพ้อกันอีกเช่นเคยกับช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมมาติดตามนะครับความฝันของแม่ทิพย์นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมา แม่ทิพย์ก็ได้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าแม่ทิพย์ก็ว่าฝันเห็นรถที่ไหลมาชนนะครับเนาะก็คือทะเบียน 9542 นะครับผมก็ได้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับ 42 หรือว่า 24 นะครับแล้วก็สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นะครับเราก็ได้บอกไปอยู่แล้วนะครับว่าอาจมันจะกลับหัวนะครับอาจจะเป็น 6542 มันก็ได้เข้านะครับก็คือ 62 หรือว่า 26 นะครับผมก็ถือว่าได้เข้าทั้งบนทั้งล่างกับเรื่องราวความฝันของแม่ทิพย์ที่ผ่านมาสำหรับมื้อนี้นะครับเราก็ได้ มาอพยพนะครับหรือว่ามาลี้ภัยนะครับผมมากันหลายคนนะครับผมมา ลี้ภัยอยู่ที่อื่นก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเขตอำเภอภูสิงห์นี่ถือว่าเป็นเขตสีแดงนะครับพื้นที่สีแดงนะครับมื้อนี้นะครับช่างนุแล้วก็แม่ทิพย์นะครับแล้วก็หลายคนนะครับเนาะที่ว่ามาถืออพยพมานะครับทั้งอำเภอก็ว่าได้นะครับเนาะ หาหม่องลงนะครับเนาะแล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับก็ มาหาแม่ทิพย์นะครับเนาะหรือว่านะครับมาอพยพอยู่นำกันนะครับเนาะหลายคนนะครับเนาะหลาย มานํกันนะครับผมสำหรับนะครับรอบนี้แม่ทิพย์ฝันว่าจังไดนะครับ
ฝันเนาะค่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะเพราะว่ามัน มานอนแปลกที่บ่หรือจั่งใดแต่ว่านอนกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะมันก็ หวาดกลัวแน่เนาะเพราะว่ามันออกจากบ้านก็เป็นห่วงบ้านนะคะ ก็เลยฝัน แบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ ฝันว่าขี่รถเจ้าของนี่ล่ะ ขี่มานำทาง ขี่ออกจากบ้านขี่มาเรื่อยๆ ก็มาไหว้ศาลไอ้ศาลปู่ตาก่อนอยู่ทางบ้านนกยูงนะคะทางโค้งก่อนออกหมู่บ้าน เขาเอิ้นทางโค้งก่อนออกคนในอำเภอล่ะก็มาไหว้ศาลปู่ตาทุกเทื่อขี่กายก็สิยกมือไหว้ประจำแต่รอบนี้ ลงไปไหว้ศาลเพิ่น เขาไปกราบเพิ่น พอกราบเพิ่นแล้วว่าสิขึ้นรถ มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นมาหาเพิ่นก็เลยมาถามว่ามาแต่ไสทางนี้ก็เลยบอกว่ามาแต่อันในอำเภอ สิออกไปข้างนอกบอกเพิ่นสิออกไปเข้าเมือง เพิ่นก็เลยถามว่าไอ้ให้ติดรถไปได้บ่ ก็เลยถามเพิ่นบอกไปว่า อันสิไปไสล่ะตา ตาเพิ่นก็เลยบอกว่า ไอ้จะไปไอ้ข้างหน้านี่นะไอ้เขาเอิ้นอิหยัง ปากทางนกยูง เพิ่นสิไปขึ้นรถไอ้ขึ้นรถอยู่หันเพิ่นสิไปนั่งถ่ายอยู่ศาลาปากทางนกยูง ท่านี้ก็เลยว่าไปนำกันติล่ะมันทางผ่านได้อยู่ได้อยู่ก็เลยว่าจั่งซี้ว่าสิเข้าเมือง เจ้าของสิเข้าเมืองเพิ่นก็เลยขึ้นรถมาแต่เพิ่นนั่งท้ายกระบะเพิ่นบ่ได้เข้ามานั่งทางหน้าเนาะทางหน้าคนมันเต็ม มีเด็กน้อยมีหยังอยู่กันหลายคน ว่าสิเข้าเมืองกัน แต่ในความฝันบ่ฮู้ว่าสิไปไสแต่ว่าแบบไปเฮ็ดหยังในเมืองแต่ว่าฮู้แต่ว่าสิพากันเข้าเมืองในปากเจ้าของเว้าไปพอไปปึ๊บก็ขึ้นรถไป พอฮอดปากทางนกยูง ก็เลยจอดให้คุณตาเพิ่นลง พอคุณตาเพิ่นลงปุ๊บ เพิ่นก็เลยเดเงินให้ ทางนี้ก็ว่าบ่เอาดอกเดเงินใส่มือให้ทางนี้ว่าบ่เอาบ่เอาอุ้ยแค่นี้เอง อยู่บ่ได้ก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วมาส่งกันบ่ยากดอกก็เลยว่าจั่งซี้นะติดรถมานำหนึ่ง เพิ่นก็เลยอันยัดเยียดให้อีกทางนี้ก็บ่เอาบ่เอา ทีนี้เพิ่นก็เลยไปเดมือใส่ให้เงินใส่มือให้ลูกสาวผู้น้อยมันลงมานำนะเด็กน้อยมันบ่ฮู้ความเนาะมันก็เลยจับเอา พอกำเอา เพิ่นก็เลยว่าเอาไว้ขวัญถุงเพิ่นว่าจั่งซี้ ว่าเอาไว้ขวัญถุงปุ๊บ ก็เลยขึ้นรถพาอุ้มลูกขึ้นรถก็ไป คุณตาเพิ่นก็แนมเบิ่งอยู่ดอกตอนสิออกไปเพิ่นก็ย่างเข้าไปในศาลาน่ะนะ ศาลาที่มันอยู่ทางเข้าอำเภอน่ะนะเอิ้นศาลาปากทางนกยูงเนาะ พอเข้าไปปุ๊บเจ้าของก็ขี่รถไป ขี่ไปปุ๊บก็วนยูเทิร์นรถเพราะว่า สิเข้าเมืองมันต้องยูเทิร์น ขี่รถยูเทิร์นปุ๊บพอยูเทิร์นปุ๊บมาฮอด อันนี้ ก่อนสิฮอดน่ะเจ้าของพีเบิ่งเงินก่อน พอพีเบิ่งเงินก็เห็นเป็นอันจำนวนเงินน่ะนะก็เลยอันนับเบิ่งเพิ่นให้มา250ก็เลยว่าอันสิเก็บไว้ให้ลูกน่ะล่ะเพราะอันเพิ่นซื้อขนมก็ได้แต่ก็โอ๊ยเพิ่นมาไกลๆเนาะก็คิดอยู่ดอกก็เลยหันไปเบิ่งเพิ่นอีกรอบคิดพ้อเพิ่นน่ะนะ หันไปเบิ่งเพราะว่า มันยูเทิร์นมาปุ๊บมันจะฮอดอันนี้ ปากทางอะนะก็เลยหันไปเบิ่งแต่ว่าบ่เห็นคนเด้บัดนี้ บ่ฮู้เลาไปไสก็เลยงงอยู่ พอบ่เห็นคนปุ๊บแบบช่วงรถไปมันก็เลยไปเลยพอเลยไปเลยปุ๊บมันก็เลยแบบรู้สึกโตตื่นน่ะค่ะ
ครับผมนี่ก็
ค่ะฝันเมื่อคืน
ครับผมกับ
ฝันเห็นผู้เฒ่านี่ล่ะ
ผู้เฒ่านะครับเนาะว่าเพิ่นขอนะครับไปรับเพิ่นมานำนะครับเนาะขึ้นรถเพิ่นสิมาขอติดมาลงปากทางนะครับผมเพิ่นก็ได้ให้เงินนะครับก็คือยื่นให้ลูกสาวนะครับเพิ่นก็บอกว่าเป็นขวัญถุง
แม่น
นะครับผม ก็คือ250บาทนะครับผมแล้วก็สำหรับแม่ทิพย์ก็สิเอาตัวเลขได้เพิ่มเติมอีกครับผม
ตัวเลขก็คือว่าคิดว่าน่าจะเป็นรถนำบ่เพราะว่า เพิ่นขึ้นรถมานำนะทะเบียนรถคันนี้ล่ะ
ครับผม
รู้สึกว่าขึ้นรถบ่กับเงินมีแค่สองอย่างเนาะ
ครับผม
ขึ้นรถก็รถก็ทะเบียน2788คือเก่านี่ล่ะค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้เงินน่ะ250แต่เพิ่นเดให้ลูกสาวตอนนี้ลูกสาวก็3ขวบเนาะ
ครับผม
สิเป็น03บ่หรือจั่งใดแต่ว่าถ้าตามก็สิเอาตีตรงตัวก็คือตัวเลขที่ว่าเงินขวัญถุงก็คือ250
ครับผมที่ว่าเพิ่นเดให้มานะครับเนาะสำหรับในรอบนี้นะครับเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะครับที่ว่าแม่ทิพย์นะครับถือว่ามา ถึงอพยพมานะครับเนาะก็ได้กำลังมาฝันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ระแวงนะครับเนาะช่วงนี้ครับเพราะว่าเขาก็ยิงปืนใหญ่กันอยู่นะครับผมแม่ทิพย์ก็กำลังว่าได้ฝันแล้วก็ได้ฝันเกี่ยวนะครับเนาะเกี่ยวกับ
แม่นค่ะ
รถตัวเองนะครับหรือว่าทะเบียนรถ นะครับผมสำหรับนะครับในรอบนี้นะครับถือว่าในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับที่ว่าตัวเลขที่แม่ทิพย์เอาให้นะครับก็คือ 2788นะครับเนาะ2788หรือว่าจะตัดเล่นนะครับ2ตัวหรือว่า3ตัวนะครับเนาะก็สามารถตัดเล่นได้นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลขที่ว่าผู้เฒ่านะครับเพิ่นเดให้นะครับก็คือ250นะครับผมก็คือจำนวนเงินหรือว่า250บาท หรือว่าจะตัดเล่นนะครับ2ตัวนะครับก็คือ25 20หรือว่า50นะครับผมนี่ก็เป็นนะครับตัวเลขแนวทางที่แม่ทิพย์นะครับเอามาฝากนะครับในช่วงนี้นะครับหรือว่าในค่ำคืนนี้สำหรับแม่ทิพย์มีฝันนะครับขึ้นวันที่ทำไหนครับ
ฝันคืนวันที่25ค่ะ
ครับผม ก็เป็นวันที่25นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิเอามาฝากนะครับผม สำหรับนะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าในช่วงนะครับ
มีเสียงฮอเนาะขนาดอยู่ไกลเสียงฮอ
นี่นะครับ ครับผมมีเสียงนะครับโอ้เสียงฮ้อเสียงเครื่องบินนะครับผม ฝนกับพ่อฝนนะครับ
แม่นค่ะขนาดแบบเพิ่นก็
คือสิได้ยินซัดอยู่ดอกเนาะท่านผู้ชม
ตรวจสอบพื้นที่เนาะ
ครับผม
คิดว่าเพิ่นก็มาตรวจสอบพื้นที่ที่แบบเฮาอาศัยอยู่กันล่ะ
ฮ้อ ตรวจตลอดนะครับเนาะช่วงนี้เมื่อคืนก็เรียนอยู่เมื่อคืน
ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าเป็นห่วงนะครับเนาะหลายคนหลายท่านก็อพยพไปอยู่หลายหม่องหลายสถานที่นะครับเนาะและสำหรับผู้ใดนะครับเนาะได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว หรือว่าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับเนาะหรือว่าเพิ่นกับทางการนะครับเนาะเพิ่นก็แจ้งเตือนมาว่าบ่อยากให้โพสต์ภาพนะครับหรือว่าสถานที่นะครับหรือว่าพิกัดที่ว่าลูกกระสุนที่ว่ามันตกลงนะครับเนาะเพิ่นว่าตกลงหม่องใดพิกัดใดก็อย่าสิพากันโพสต์กันแชร์เพิ่นว่าเพราะว่าอาจฝ่ายตรงข้ามเขาสิฮู้ได้ล่ะครับเขาก็สิปรับเปลี่ยนนะครับเนาะเปลี่ยนก็คือเร่งใหม่นะครับมันก็สามารถสิแม่นยำกว่าเก่าตัวนี้ก็เป็นทาง ฝ่ายรัฐบาลหรือว่าทางทหารนะครับเพิ่นออกมา โพสต์นะครับเนาะบอกว่าประชาชนก็ให้ปิดบังความลับไว้นำแน่นะครับเนาะสำหรับแล้วก็เห็นนะครับเครื่องนะครับพวกที่ว่าขี่รถทหารจังซี่นะครับเห็นเขาขนอาวุธขนหยัง ก็อย่าสิไปถ่ายคลิปลงหรือว่าสิไปโพสต์ไปแชร์นะครับเนาะเพื่อว่า มันสิเป็นนะครับให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเพิ่นฮู้ได้นะครับว่าเฮามีกำลังเฮ็ดหยังแน่หรือว่าเตรียมพร้อมหยังแน่แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่านะครับพายุเข้านะครับเนาะ พายุก็เข้าฝนก็ตกตลอดทั้งคืนนะครับเนาะเครื่องบินหรือว่าฮ้อนี่เพิ่นขี่กับตัวตานี่ก็ลำบากแน่นะครับเนาะแล้วก็ด้าน
แม่นค่ะ
การรบนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเนาะช่างนุกะถือว่านะครับส่งกำลังใจนะครับเนาะไปให้ทหารสุผู้สุคนกันแล้วกันนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นปกปักนะครับรักษานะครับแผ่นดินไทยนะครับเนาะแผ่นดินไทยของเฮาไว้นะครับผมจังไดก็ให้เพิ่นสู้ๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับทหารทุกท่านทุกนายนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ อยู่กับนะครับแม่ทิพย์นะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับแม่ทิพย์ก็ได้ฝันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เพิ่นก็คือฝันคืนวันที่25นะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
ก็มานอนแปลกที่นำเพราะว่าแต่ก็บ่ได้บอกเนาะว่าอยู่ไสเนาะแต่ว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะตอนนี้
ครับผม ครับผมเพราะว่า นะครับช่วงนี้นี่เด็กอะสำหรับนะครับมือสองมือที่ผ่านมานะครับช่างนุกะบ่ได้ไป ถ่ายทำคลิปนะครับ หรือว่าบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปนะครับ ยากนะครับเนาะ ยามการอพยพนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนำแน่ก็แล้วกันนะครับ หลายคนหลายท่านเพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาถามนะครับ ช่างนุก็บ่มีเวลาตอบนะครับเนาะ หลังจากนี้ก็ได้นะครับ กำลังเคลียร์ลงล็อกนะครับเนาะ ก็สิพยายามนะครับเนาะ ตอบคอมเมนต์ แล้วก็สำหรับเริ่มนะครับ ถ่ายทำนะครับเนาะ ถ่ายทำเรื่องราวความฝัน เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่างนุพารวยกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ